รถบังคับวิทยุใครว่าต้องแพงเสมอไปครับ วันนี้ผมไปเจอตัวหนึ่งมาที่น่าสนใจครับ แล้วราคาแค่แบบ100กว่าบาทเท่านั้นไม่ถึง2ใบแดงนะครับ ผมก็เลยซื้อมาอยากลองดูว่าเฮ้ยมันจะเล่นได้จริง ๆ หรือเปล่าแล้วดีขนาดไหนนะครับ ในราคาแค่100กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาดูกันครับ Monster Charge
555INFINITY.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เอาใจคนงบน้อยบ้างดีกว่าครับ หลังจากที่ตัวเป็นพันก็เคยรีวิวมาแล้ว ตัวหลายร้อยก็เคยรีวิวมาแล้ว วันนี้ผมจัดตัวแค่100กว่าบาทครับ จะมาลองเล่นลอง test ให้ดูครับ ว่าแบบเฮ้ยเนี่ย100กว่าบาทเราได้อะไรบ้าง เล่นได้จริงหรือไม่มันจะแบบวิบากแต่อะไรยังไงได้บ้าง วันนี้ผมทดสอบให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอัตราส่วน1:20นะครับก็หมายความมันย่อขนาดจากของจริงมา 20 เท่านั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างสมจริงนะ ผมดูโช้คอะไรเฮ้ยน่าสนใจมากที่สำคัญแบบต้องดูเองบอกไม่ถูกนะครับ มาเรามาแกะกล่องดูรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ มาครับสภาพกล่องอาจจะยับนิดหนึ่งนะครับ จาก พี่ขนส่งเรานะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับมามันไม่ได้เสียหายอะไรมาดูกันนะครับ นี่ฟึบ ตาม นี่ครับก็มีรถแล้วรีโมทนะครับเหมือนที่ผมบอกไปดูค่อนข้างจะเฟี้ยวเพราะว่ารถมันยกค่อนข้างสูงนะครับหมายความว่าตัวโช้คอะไรเนี่ยคงแบบไม่ธรรมดาน่าดูเลยนะครับเดี๋ยวผมลองกดดูหน่อยนึง เฮ้ยเอ้าไม่มีโช้คเหรอ เอ้าโช้คปลอมเหรอครับ <laughs> อ๋อตัวนี้มันไม่ได้มีโช้คที่ตรงแกนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยรถตัวเก่าๆผมไปไหนซะหมดละจริงๆถ้าเกิดได้ดูตัวเก่าๆมันจะเห็นนะครับตรงนี้มันจะเป็นโช้คคล้ายๆเหมือนรถเหมือนโช้คของรถจริงๆครับมันจะแบบยืดหยุ่นยืดหยุ่นได้ตัวนี้ตรงนี้จะยืดหยุ่นไม่ได้นะครับเห็นไหมกดนี้ไม่ลงเลยนะครับ นี่นะครับคือความแตกต่างเล็กน้อยละเจอละหนึ่งตรงนะครับก็จะมีตรงส่วนล้อที่ค่อนข้างจะอิสระนะครับก็คือเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วแต่ว่ามันก็ยังบางทีมันก็แบบ เห็นไหมมันจะดูนะพอผมปล่อยนะดูนะมันจะ เห็นไหมมันจะแบบยืดต่ออย่างนี้ ก็ใช้ส่วนนี้ส่วนด้านหลังนี้เคลื่อนไม่ได้งั้นแปลว่าก็แบบตรงๆทื่อๆอย่างนี้เลยนะครับโอเคก็มากับรีโมทแบบโอ้ ง่ายมากครับมินิมอลสุดๆครับขึ้นลงซ้ายขวาจบ <laughs> เน้นประหยัดเน้นประหยัดตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแบบใช้ถ่านทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็น 2A 2 ก้อนตัวนี้เป็น 2A 3 ก้อนนะครับโอ้โหทั้งหมดใช้ถ่าน 5 ก้อน ไม่มีปัญหาเราจะเล่นทั้งทีเราอย่ามากลัวเสียดายถ่านหรือถ้ากลัวเปลืองเงินจริงๆใช้ถ่านชาร์จเอาก็ได้นะครับโอเคก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมหาถ่านมาใส่ก่อน อ๋อใช่ลืมผมให้ดูรอบๆตัวก่อนละกันนะครับเผื่อจะเห็นกันไม่ชัดนะนี่เป็นทรงแบบรถวิบากแบบยกสูงเลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็มียางอะไรด้วยยางปลอมนะ ตรงตัวยางนี้ให้ดูใกล้ๆนี่ หน้าวิบากน่าดูคือเป็นยางทั้งตัวเลยตัวแม็กก็เป็นยางด้วยนะครับยืดหยุ่นได้ดีนะอ่ะโอเคมาเรามาหาถ่านใส่แล้วก็ไปเล่นกันจริงๆดีกว่า ซึ่งตัวนี้เป็นแบบขันน็อตออกทั้งหมดเลยนะครับอาจจะถอดใส่ยุ่งยากนิดนึงแต่เพื่อความแข็งแรงนะครับ พอการมีน็อตอย่างนี้คือมันก็ชัวร์ว่าแข็งแรงแน่นอนถ่านไม่หลุดแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับ ใส่ถ่านไปปุ๊บ test ดิ มีบอกไหมมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอะไรไม่มีบอกอะไรเลยไม่รู้เดี๋ยวลอง test ก่อนละกันนะครับเพื่อบางทีถ่านหมดไม่รู้เรื่องนะครับถ่านผมเยอะเหลือเกินถ่ายของแล้วก็แบบบางทีทดลองใช้แล้วก็ถอดออกมาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าทิ้งไว้แบตมันหมดอะไรยังไงบ้างนะครับ เฮ้ยหายนับ ตรงนี้ปุ๊บ โอเคครับเป็น 2A อีก3ก้อนโอ้ย โอเคเปิดติดเลยนะครับเขาเปิดไว้จะได้รู้เลยนะครับนะเรียบร้อยเสร็จครับตรงส่วนรถส่วน รีโมทลืมชื่อซะงั้น <laughs> โอเคแล้วก็ขันน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับตรงรถนี้ต้องขันให้แน่นเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวได้วิ่งวิ่งอยู่ถ่านมันหลุดนะอ่ะโอเคเรียบร้อยครับใส่ถ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวลองวิ่งเล่นคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับก็การควบคุมรู้อยู่แล้วผมต้องบอกกันเนาะขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับอ่ะมา ลอง test ดูก่อนเลย ปึ๊บ ได้อยู่เห็นไหมกดแล้วล้อขยับไปซ้ายขวาโอเคมาลองเล่นกันดูคร่าวๆนะครับ เฮ้ย มินิมอลมากเอาจริงนะผมรู้สึกว่ามัน smooth กว่าพวกตัวใหญ่ๆอีกคือจะบอกว่ามันไม่แรงมันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่เหมือนแบบ ผมว่ามันเล่นง่ายกว่ามัน smooth มากอ่ะเดี๋ยวดูนะครับผมกดให้ดู เฮ้ยแต่มันก็แรงได้อยู่นะถ้าเราแบบกดอัดไปเลยเนี่ย ผมรู้ว่ามันวิ่งแบบวิ่ง smooth มากไหมนั่นนะ มาเลี้ยวมาหากล้องหน่อยมา อะไรประมาณนี้นะครับ ได้อยู่นะ นี่ <laughs> คือมันไม่ได้แบบว่าเน้นแรงเน้นอะไรเน้นแบบขับเบาๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคอ่ะลองดูนะแค่เล่นบนโต๊ะนี้ก่อนนะ เนี่ยฟังเสียงเขามันนุ่มลื่นดีนะครับแบบวืบวืบวืบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปกลับรถกลับรถกลับรถ ประมาณนี้ได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปวิ่งทางวิบากข้างล่างลองดูแบบความใกล้ไกลอะไรเงี้ยควบคุมได้อะไรยังไงบ้างนะครับ เรามาหาที่เล่นกันครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับผมแนะนำนะพวกหญ้าพวกเนี้ยไม่ใช่มันวิ่งไม่ได้นะมันวิ่งได้กับหญ้าพวกนี้นะครับแต่จากประสบการณ์ตรงที่ผมเล่นมาบ่อยๆครับพวกหญ้าพวกอะไรอ่ะมันจะเข้าไปพันตรงแกนล้อตรงนี้หรือถ้าบางครั้งโชคร้ายมันเข้าไปถึงข้างในมันเอาออกยากนะครับมันต้องแกะออกมาแล้วดึงหญ้าออกอะไรเงี้ยบางทีแบบมันม้วนม้วนม้วนพันเข้าไปประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เล่นที่หญ้าแบบนี้ถ้าเล่นอย่างน้อยเป็นดินเป็นทรายอย่างเงี้ยมันยังพอทำความสะอาดง่ายหน่อยนะครับแนะนำแบบนั้นนะ เจอนะครับที่ตรงนี้แหละเหมาะเลยครับมันจะมีหญ้าน้อยเป็นทรายซะเยอะนะครับก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับไป โอเค ผมก็ยืนควบคุมตรงนี้แล้วกันนะครับ อู้ได้อยู่เห็นไหม <laughs> อันนี้บอกครับเล่นแบบมินิมอลเฮ้ยมองอย่างนี้คันเล็กเลยนะเมื่อกี้อยู่ในห้องสตูก็ดูใหญ่นะครับ พอวิ่งกับพื้นกว้างๆกลายเป็นดูคันเล็กไปเลย เห็นไหม ไม่ได้เร็วไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือไปได้เรื่อยๆนี่ เดี๋ยวผมลองเอาอุปสรรคเล็กน้อยวางดูดีกว่านะแบบกิ่งไม้อะไรเงี้ยเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วมันไม่ได้แรงได้ขนาดนั้นลองไปดู จึ๊บชิวๆเลยเห็นไหม ถ้าเป็นกิ่งไม้ระดับประมาณพอดีตัวอย่างเงี้ยได้สบาย ครับ ชิวๆ สบาย แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะครับดูจาก ความแรงของเขาแล้วเดี๋ยวลองดูนี่มาถ้าสายยังใหญ่อย่างนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นไป ปึ๊บติด <laughs> เฮ้ยติดล้อเลยไอ้อันนั้นเอาใหม่ครั้งเอาใหม่ครั้งเฮ้ย เฮ้ย แอะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แรงขนาดที่จะไปอย่างไงแต่ถ้าเกิดว่าขับวิ่งเล่นๆธรรมดาทั่วไปเนี่ยได้อยู่นะครับดูทางวิบากขนาดนี้ก็ได้ครับกำลังสวยพอดี ได้อยู่นะได้อยู่นะเห็นไหมฮึบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอึ๊บ สวยเฮ้ยอย่างนี้ผ่าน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 ว้าวก็จะบอกว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับและอย่างที่บอกไปว่าราคาแค่ไม่ถึง2ใบแดง100กว่าบาทเท่านั้นคืออย่างน้อยกดให้มันวิ่งได้เลี้ยวซ้ายขวาได้บังคับได้ตามใจเราก็ได้แล้วนะครับไม่รู้จะเอาแรงไปไหนใช่ไหมแค่นี้ก็เพียงพอที่จะแบบวิ่งเนี่ยผ่านหินผ่านอะไรผ่านได้หมดแล้วก็โอเคแล้วเนาะไม่ต้องไปแรงขนาดที่แบบโอ้โหไต่ก้อนหินไต่ภูเขาอะไรขนาดนั้นได้นะครับแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วนะ ถ้าไงถ้าใครอยากเล่นรถบังคับวิทยุในราคาประหยัดแบบอย่างเนี้ย100กว่าบาทโอเคจัดได้เลยนะครับตัวนี้แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแบบมันเบาไปมันไม่เหมาะมันไม่ควรฉันควรเล่นแรงกว่านี้ก็ผ่านตัวนี้ไปนะครับแต่แบบถ้าเหมือนเนี้ยขอแค่ให้ได้เล่นให้มันได้วิ่งได้แค่เนี้ยพอแค่นี้ก็ได้นะครับประหยัดเงินด้วยเนาะแต่เงินไปของเล่นอื่นอีกไงใช่ไหมนะ นะครับถ้าเกิดสนใจผมลิงก์เขาที่ใต้วิดีโอนะครับมีหลายสีชอบสีไหนจัดสีนั้นได้เลยนะครับโอเคครับงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมไปเจอของเล่นสนุกๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ หรือว่าจะเอาเป็นตัวที่เขาเล่นกันแต่ว่าราคา drop ลงมาจะได้เข้าถึงทุกคนได้แบบนี้ ผมจะได้จับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ